สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทูชินดาวขอนำคุณผู้ชมไปติดตามการถ่ายทอดสดนะครับศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกครับ วันนี้ที่สนามอินทรีจันทรสถิตครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของจันทบุรี เอฟ ซี นะครับ ในส่วนของทีมผู้บรรยายวันนี้มีคุณสุรเดชมั่นวิมลและผมสรุตวิทูนิตครับ เข้าสู่เลขสองอย่างเป็นทางการครับของเมืองไทยลีกครับเกมเริ่มแล้วทีมเยือนในชุดสีเหลืองนะครับ เอาละครับไหลมาจังหวะนี้ได้เปิดโอ้โหบอลผ่านหน้าประตูโอ้โห ลูกเปิดของชานนท์ครับแล้วเข้าชาร์จ
นี่ครับจังหวะลูกสูตรที่ปาดเข้ามานี่ครับปลายมือที่ปาดซ้ายตรงนี้
ยิงเลยครับบอลไม่มีอะไรครับพงษ์ลวิทย์
น้ำหนักขาดเยอะเลยครับ ทิศทางนี้ก็หลุดกรอบไปด้วย
ไม่แน่เหมือนกันครับเนี่ยนี่ครับยิงจริงๆครับมารยอน โดนปัดทิ้งมาได้ธีรวุฒิแล้วรัฐกรเขี่ยพยายามใช้ออกดูครับจังหวะยิงมาเลย จักรพันธ์ครับวางแนวลึกเข้ามาโดนโขกสกัดทิ้งมาได้แล้วแถวสองดักไว้ มีโอกาสครับ ทางด้านของคาซุกิที่เติมขึ้นมา คาซุกิให้ช่องนี้แตะสวยครับผลทกรเปิดย้อนกันมาโอ้โหจังหวะยิงโดนชาร์จผู้สินบอกไม่ฟาวครับมาแถวสองซัดอีกทีเข้าไปเลยครับโอ้โหเกษตรศาสตร์กับโอกาสครั้งแรกในเกมนี้ครับแล้วเข้าไปโดยโดยภัคพล
ก่อนนะครับวรชัยยิงนะไปโดนปั๊มตรงนี้ครับพอเคลียร์ออกมาไม่ขาดนี่โอ้โหกลายว่าหวดด้วยขวาเข้าไป โอ้บอลนี่ นี่ครับจังหวะโหม่งตรงนี้ของประกิตดีพร้อมนะครับมาเข้าทางหน้ากรอบเขตโทษครับ
มีตัววิ่งตัดเข้ามาลายนี้อ้าวครับโยนมาไม่มีธงครับภัคพลได้ภัคพลภัคพลเจอกับทางด้านของพัฒนพล ภัคพลขึ้นมาจักรพันธ์ จักรพันธ์โยนวัดมาเน่งเน่งโอ้โหบอลมันโด่งไปหน่อย แม่โฉบมาสวยแล้วเนี่ยแต่ว่า
นี่คือทีเด็ดที่ ฝั่งของจันทบุรีปล่อยตูแล้วก็เหมือนช็อตไปเหมือนกันนะครับฝั่งของทางจันทบุรี
เอามินเนอร์มาเพื่อนให้เล่นยากพยายามจะเคลียร์เคลียร์ไม่ดีด้วยแล้วบอลกลับมาครับมาติดยิงลูกนี้โอ้โหเซฟแรกครับมาแล้วเป็นเซฟแบบสำคัญเลยครับจังหวะนี้ของทางธีรวุฒิสวนสัน มารยอน มองแล้วมาโยนอย่างนี้น่ากลัวครับชุลป้าถึงด้วยหม่งลูกนี้โอ้โหหลุดออกนอกกรอบไปครับ
ว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับของฝั่ง
พรใส พงษ์ลวิทย์โยนมาโอ้ยน่ากลัวครับลูกนี้ได้โขงนั่นเลยครับโอ้โหยังปัดไว้ได้เนี่ยครับโอ้โหตอนนี้ใช้ลูก
ธีรวุฒิครับที่เซฟเอาไว้ได้โอ้โหบรินเนอร์นี่ไม่ได้ขึ้น
อ้าวแล้วแต่ลูกนี้เสร็จไหมเสร็จเลยครับโอ้โห ตัดกลับมา ชูลาป้าครับประตู
ให้ลูกนี้ของฤทธิพรครับไม่ล้ำหน้าแล้วครับแล้วโอ้โหแตะหลบทางด้านของธีร
ไม่เอาเตะมุมด้วยครับ ทางด้านของจิมาตินโยนกลับมาแปะเน้นๆโอ้โหแซงแล้วครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ
สกิดบอลเนี่ย โอ้ฝั่งของ กิลส์มาหมายถึงว่าในตารางคะแนนเนี่ยจะชัดเจนนะใครหนีตายใครจะ เลื่อนชั้นโอ้โหโอกาสยิงไกล โอ้โห เจาะไม่เข้าครับนะต้องให้เฉลิมพัฒน์ต้องเซฟ โอ้โห
เฉลิมพัฒน์ครับ โอ้แล้วก็แพ้เลยครับทางเกษตรศาสตร์ครับในการประเดิม นัดแรกของปีนี้ครับ